I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me go. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known.
โอ้โหโอ้โห
I don't believe in destiny.
เอ้ยทีมงานของบัว แรงจัดว่ะทุกคน
I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
โอ้โหไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยแรงจัดว่ะ
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known.
ป้อม น้องชาย โอ้โหท้ายเสี่ยโบเอาเรื่องว่ะ <laughs>
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยทีมงานของบัวแรงจัดว่ะทุกคน โอ้โหไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยแรงจัดว่ะ โอ้โหคันนี้เอาเรื่องว่ะทุกคน <laughs> บอยกล้องไทยวะเนี่ย โอ้โห เนี่ย <laughs> เป็นไง ถ้าเล่นนั่งหลังนี่ ป้อม โอ้โหแรงจัด เฮีย โอ้แรงจัดว่ะทีมงานหนองบัว <laughs> น้องชาย โอ้โหท้ายเสี่ยโบเอาเรื่องว่ะ <laughs> ข้างหน้ายกยกล้อกันยับเลยว่ะ แล้วทุกคนแล้วก็เดินทางไปบางแสนเลยครับทุกคนใกล้จะถึงแล้ว อีกไม่กี่กิโลก็จะถึงแล้วครับทุกคน ครับผมมาทางไหนนี่น้อง โอ้ ด้านหลังกำลังตามมาอีกครับทุกคน โอ้โห จะสุดไปไหนเนี่ยจะสุดไปไหนเนี่ย โอ้โห ฮะ ปอสัตว์มาคนคนหลายบ้างนี่ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไปได้ห้อง <laughs> ฟ้าซัดมากหายไปยังไง คนหลายวะ
มีแต่แรงๆว่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับวันนี้แรงมากครับทุกคนมีแต่แรงๆ
นี่รถเสี่ยโบนะครับ
<laughs> โครงไก่ครับผม
เดี๋ยวมีอัปเดตนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวช่องไปอัปเดตให้นะครับ
ครับ
ล่าสุดไปเปลี่ยนเบาะใหม่ รีวิวการเจ็บตูดนะครับ เป็นไงฮะ
เบาบางมากครับทุกคนดูดู
เออเชื่อเลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับน้องๆไม่ใช่อันเก่านะครับ
โอ้โห อย่างบาง ขอดูนะทุกคน
สังกะสี สังกะสีต้องเข้าแล้วครับทุกคน
เออ
สังกะสี
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเบาะสังกะสีอย่างตูน เอ้ย ขอบคุณเสี่ยโบครับ
ครับผม
นี่ทีมงานเสี่ยโบนะฮะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นทีมงานแท็กอานนท์หรือเปล่าไม่รู้ เออ งานอาโลนะครับ ลากันไปด้วย
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
ก็แล้วกัน
นี่ลุงเท่าไรบ่อย บอย แอล ดี ไหม แอล ดี ขั้นดำไหม เออ ไปแล้ว
อ๋อรถรถงามเลยว่ะ จะอยู่จะอยู่ของท่านตรวจ
ครับครับครับ อ๋อเกือบแบก สวัสดีครับพี่ชาย พี่พี่ลงไหมเนี่ย
พี่เอาของดีให้ลอง
เอามาอยู่บ่ครับเย็ด จัดไปครับ
แก้แก้แก้ขอแก้แม่รถ
โอ้บ่ไหว
รถไฟไว้อยู่ไฟเอ็ด
รถตอบโคตรแรงอ่ะ
รถหน้าแบบ
ขัดมือพร้อมแต่ บ้าก็ส่งดีดขัดดีแต่ว่า ครับผม
พี่ติ๊กเกอร์แจกน้องบ่
<laughs> น้องไหน น้ำเสียบอยดิถ่ายสเกอร์เสียบอยอยู่นี่ ไปแล้วนี่ทุกคนรถพี่บิว สวยจัดลงไหนลงไต่บ่
แก่เขาตัวในปีได้เนี่ย
อย่าว่าลงไต่บ่เนี่ย ฟ้าเบรกบ่อยู่เลยนี่
ช่วงมันสี่คนมากเลยวะ
โอ้ทุกคนสั่นจัด
เปียกมาอยู่
<laughs> โอ้โหคนเยอะจัดครับทุกคน โอ้โหโห ดูทุกคน <laughs> ดูดิทุกคน แต่พี่สาวอันนี้ปล่อยแพโคตรสวย เราจะไปจอดรถไหนกันวะทุกคนเดี๋ยวตามพี่บิวไปก่อนว่าพี่บิวเขาไปจอดรถกันไหน ไหนกันเออ
นั่งหมองเก่าว่าเขียวสด
บ่รู้อ่ะ เฮ้ยไปจอดรถไสก่อนนี่ความหมาย อ้าว จอดเส้นจอดรถใส่อ้วน อ้วนจอดใจ ถึงเทิมมันเต็มเลยดิปะ จอดใส่แซน เอา บ้าคนคนขึ้นนำเข้ามาหลายเดียวเลย
บ่บ่ได้
บ่พอแล้วบักหลาย
แบ่งให้ฟัง รอมือเด้อรอ
ไปจอดแม่ตั้งแต่ ฮะ มองเด นี่ครับทุกคนมาแล้วเป็นไงครับวัยรุ่น
ว่าเหลี่ยมใจเหลี่ยมใจเนาะ
บอกดูคลิปนี้เป็นไงบ้างครับวัยรุ่น
นู่นนู่นดูดูดูท้ายท้ายจะโบเสื้อแดง
นะ นี่ครับผม
ทริปทริปนี้เหนื่อยมากครับวัยรุ่นรอทีมงาน
เนี่ย ได้ได้ปะ
ไอ้บัว ด้วย
พอดี ได้ได้ได้ ได้ถ่ายสติกเกอร์เอาให้เขาอยู่ นี่ครับทุกคน
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better.